ครับ จาก A ไปเป็น B เขาเรียกว่าหมุนอะไรเนี่ย เฮ้ยขอโทษ B เป็นรูปที่เกิดจากการหมุน B เป็นรูปที่เกิดจากการหมุน A แสดงว่า A เป็นต้นฉบับใช่ไหม แสดงว่าเขาหมุนอะไรลูกหมุน ตามเข็มใช่ไหมดังนั้นข้อนี้ไม่หนึ่งก็สามตามเข็มแบบกี่องศาครับ ถ้านักเรียนอยากจะรู้ว่ากี่องศาให้นักเรียนดูนั้นเอาปลายแหลมตัวนี้ก็ได้ลูกลากเส้นลูกง่ายดีปลายแหลมตัวนี้นะ แล้วก็ปลายแหลมตัวนี้นะลูกลากเส้นตัวนี้นะครับแสดงว่าเราจะรู้เลยว่าตัวนี้หมุนมากี่องศาใช่ไหม ช้อยเนี่ยไม่ใช่เก้าสิบแน่นอนมันน่าจะเป็นสองร้อยเอ้ยขอโทษร้อยอะไร ร้อยยี่สิบครับต่อข้อสามครับโอเคเนาะ ให้ใช้แขนหมุนอ่ะเอาต่อไปครับ ข้อนี้จุด Q มีพิกัดเป็นลบหนึ่งหนึ่งอยู่ไหนวะ ลบหนึ่งหนึ่งก็อยู่ตรงนี้เนาะจุด Q ตรงนี้ นะครับ Q แล้วก็จุด J อยู่ตรงนี้จุด J prime ใช่ไหมมีค่าลบสี่สี่ตรงนี้นะครับ โจทย์ถามว่า จุดนี้ เป็นจุดที่การเกิดการหมุนทวน รอบจุดนี้ ของจุดอะไร ได้เลยครับฟัง เวลาทำทำยังไงให้ลากแขนก่อนนะฮะปกติแล้วเราจะให้จุดศูนย์ศูนย์เป็นจุดหมุนใช่ไหมลูกนะครับแต่ตอนนี้เขาบอกให้จุดหนึ่งกับลบหนึ่งเป็นจุดหมุน หมุนทวนหรือหมุนตามครับ หมุนทวนเข็มก็แสดงว่ามันทวนมาจากฝั่งไหนวะเนี่ย ทวนทวนทวนก็ฝั่งนี้ใช่ไหมแสดงว่าทวนกี่องศาครับเก้าสิบองศาใช่ไหมเก้าสิบองศาก็น่าจะเส้นเดิมมันน่าจะเป็นตัวไหนภูเส้นนี้ใช่ไหม ใช่ไหมภู ก็น่าประมาณนี้ไหม ก็น่าจะประมาณนี้เนาะโอเคนะครับดังนั้นก็น่าจะประมาณจุดอะไรลูก ครับ อะไรนะ ก็ใช่ไงทวน ก็ก็จุดนี้คือจุด J ไงใช่ไหมจุด J J ทวนมาเป็น J พามไงใช่ป่ะ เขาให้หาจุดเริ่มต้นไง แต่เขาให้จุดปลายมาเข้าใจไหมลูกดังนั้นเราจะต้องหาจุดเริ่มต้นก็คือย้อนอดีตชาติกลับไปที่เดิมเข้าใจไหมลูก งงไหมงงไหมแต่ว่าข้อนี้ต้องตอบเท่าไหร่ลูกสองกับสี่ตอบข้อไหนฮะข้อสาม แต่แต่เราเรากำลังทวนแบบนี้ใช่ไหม อย่างนี้ผิดนะฮะเพราะว่าโจทย์บอกว่าตัวนี้ เป็นเป็นผลจากการหมุนของ J เข้าใจไหมฮะดังนั้น J เป็นจุดเริ่มต้นหมุนมาที่ตรงนี้เก้าสิบเข้าใจไหมฮะ โอเค อ่ะโอเคครับ ต่อไปครับ ข้อนี้ต่อครับ ข้อนี้คือการอะไรเนี่ย การอะไรการอะไร อันนี้น่าจะการการหมุนสะท้อนได้ไหม ตัวนี้สะท้อนเป็นตัวนี้ก็ไม่ถูกนะถ้าสะท้อนตรงนี้หัวปลายแหลมต้องทางเดียวกันใช่ไหม แหลมตัวนี้ต้องแหลมตัวนี้เห็นไหมตัวนี้แหลมตัวนี้ก้นมันไม่ใช่สะท้อนไม่ได้เข้าใจไหม ตัวนี้กับตัวนี้ไม่สะท้อนกันนะถ้าสะท้อนกันมันต้องเป็นปุ๊บแล้วก็อย่างนี้ ถูกไหมฮะอ่าดังนั้นข้อนี้ใช้อะไรอย่างเดียวครับหมุนอย่างเดียวครับสะท้อนไม่ได้แต่หลายคนอาจจะเผลอเป็นสะท้อนไงแต่มันไม่ตรงกันเข้าใจไหมเนี่ยแหลมตัวนี้ตรงกับตัวนี้เห็นไหมครับเห็นไหมคนละอันกัน โอเคนะ ต่อไปครับ รูปนี้เรื่องของการอะไรเนี่ย หมุนไหม หมุนแน่นอน เลื่อนไหม เลื่อนได้ไหมข้อนี้ สะท้อนได้ไหม สะท้อนได้ไหมวะ ไม่น่าจะได้เนาะน่าจะได้อันเดียวข้อนี้น่าตอบข้อไหน น่าจะหมุนอย่างเดียวเนาะใช่ไหมนะครับหมุนอย่างเดียวนะครับ รูปต่อไปครับรูปนี้น่าจะเป็นเรื่องอะไรลายผ้า ลายผ้าอันนี้ข้อที่เท่าไหร่เนี่ยแป๊บนึงอ่าหนูตอบเองก่อน ลายผ้าใช้เรื่องอะไรฮะ อันนี้คือข้อร้อยยี่สิบเอ็ดในนี้ ลายผ้าน่าจะเป็นเรื่องอะไรฮะ หมุนไหม ครูว่าไม่น่าจะหมุนนะนะไม่น่าจะเรื่องหมุนนะฮะสะท้อนไหมลูก ดูนะในหน้านะปึ๊บอันนี้แกนสะท้อนเนาะ เส้นนี้สะท้อนเป็นตัวนี้ได้ไหมได้นะเนี่ยสะท้อนได้นะฮะสะท้อนได้ ดังนั้นสะท้อนใช่เลื่อนขนานได้ไหมลูก เลื่อนได้ไหมครู สมมุติว่าเรียนอยากเลื่อนตัวนี้ไปเป็นรูปไหนดีเลื่อนได้ไหม เป็นตัวนี้ก็ได้เนาะ อืม หมุนได้เหรอหมุนหมุนอันไหนหมุนหมุนยังไงหมุนให้ดูหน่อย เส้นนี้เหรอเออมันก็หมุนมาเป็นตัวนี้ได้ใช่ไหม เออ ข้อนี้น่าจะตอบอะไร ตอบถูกทุกข้อแต่นิดนึงนะเฉลยรู้ไหมเขาเฉลยข้อไหนร้อยยี่สิบเอ็ด เขาตอบสะท้อนอย่างเดียวฮะ เอาไงดีทุกคน ครูว่าหมุนได้นะเลื่อนได้ แต่สะท้อนได้ชัวร์ๆเนาะเส้นนี้สะท้อนเป็นตัวนี้ใช่ไหม แต่เส้นนี้ก็สามารถเลื่อนมาเป็นตัวนี้ได้เหมือนกันใช่ไหม เอ้าเชื่อนักเรียนแล้วกันถูกทุกข้ออ่ะ ต่อไปครับข้อนี้ฮะตอบครับเรื่องอะไรเนี่ย สะท้อนไหม สะท้อนก็ได้นะหมุนได้ไหม ได้นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไร น่าจะข้อสี่เดี๋ยวดูเฉลยก่อนข้อสองอันนี้เขาตอบหมุนอย่างเดียววะโอ้ปวดหัว เออแต่สะท้อนก็ยากอยู่ว่ะ เด็กสองคนนี้ไม่ใช่เด็กคนเดียวกันมันสะท้อนเป็นรูปเดียวกันก็ไม่ได้ใช่ไหมนะ สมมติอันนี้อันนี้เป็นใครดีตัวน้อยๆใครภูอย่างเงี้ย อันนี้โชกุนตัวใหญ่กว่าอย่างงี้ใช่ไหมมันก็สะท้อนเป็นคนคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมเด็กคนละคนเออก็ไม่ได้นะดังนั้นหมุนอย่างเดียวเนาะถ้าจะแย้ง โอเค ต่อไปครับข้อนี้ตอบจัว อันนี้ข้อหนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวกูเปิดเฉลยดูด้วยนะตอบ เรื่องถ้าตัวนี้มีแกนผ่าตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้สะท้อนเนาะตัวนี้ตัวนี้สะท้อนสะท้อน นอกจากสะท้อนหมุนได้ไหมไม่ได้เลื่อนขนานได้ไหมก็ไม่ได้สะท้อนอย่างเดียวครับตอบข้อสองครับนะ ต่อไปครับเรื่องนี้อ่าหนึ่งสองสี่ตอบ หมุนแน่นอนละ หมุนแน่นอน มีอะไรอื่นไหมครับสะท้อนได้ไหม ไม่ได้จะสะท้อนตัวไหน นักเรียนลองดูอ่ะถ้าหนูจะให้แกนนี้สะท้อนรูปนี้กับรูปนี้เหมือนกันไหมไม่เหมือนถ้าจะเหมือนมันต้องตัวนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คำว่าสะท้อนจะต้องเป๊ะไงตัวนี้กับตัวนี้ต้องทับกันมันไม่ทับกันเข้าใจไหมเนี่ยสังเกตว่าที่พักพนักพิงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะสะท้อนพนักพิงต้องอยู่อย่างนี้เข้าใจไหม ดังนั้นสะท้อนไม่ได้นะข้อนี้หมุนอย่างเดียวครับ ตอบยากเหมือนกันเนาะในการตอบนะฮะต่อไปครับหนึ่งสอง อ่ะข้อนี้ตอบข้อ สะท้อนไหม เอออย่างเงี้ยทับกันได้สะท้อนได้ นะครับหมุนได้ไหมลูก จากรูปนี้หมุนมาเป็นรูปนี้ได้ไหมครูได้นะเนี่ยหมุนเก้าสิบเห็นไหมเนี่ย หมุนได้จากรูปนี้หมุนมาเป็นตรงนี้เก้าสิบหมุนได้นะฮะ แต่เลื่อนขนาดได้ไหมลูกเลื่อนขนาดได้ไหม เลื่อนขนาดไม่น่าจะได้ดังนั้นข้อนี้น่าจะตอบข้อสี่ครับทั้งหมุนทั้งสะท้อน งงไหมถามจริง แต่นิดนึง ยังยังยังขัดใจข้อนี้อยู่นะเนี่ย ยังขัดใจกับเฉลยแต่ข้ออื่นยังโอเคยังรู้สึกว่าเฉลยตรงอยู่ แต่ข้อนี้นักเรียนคิดว่ามันขัดใจไหม เฉลยเขาตอบแต่เรื่องสะท้อนนะ เพราะหมุน สะท้อนสามเหลี่ยมรูปนี้สะท้อนเป็นตัวนี้ก็โอเคตัวนี้สะท้อนเป็นตัวนี้ก็โอเค หมุน เอเฮ้ยนักเรียนหมุนก็ไม่ได้นะ ถ้าเรียนสนใจตัวนี้ มันจะหมุนเป็นตัวไหนได้อะ เป็นตัวไหนลูก อันนี้สะท้อนได้เนี่ยสะท้อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยสะท้อน ตัวนี้จะหมุนยังไงเนี่ย หมุนเป็นรูปนี้เหรอลูก เออก็ได้เนาะ เออหมุนมาเป็นตัวนี้เออก็ได้ เอออ่ะมันน่าจะเฉลยผิดแหละอ่ะโอเคครับ